รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับคลาวเดีย จักรพันธุ์ ณ อยุธยา
และผมวิทย์ รัตนโกสินทร์ครับ
กับรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับศาสตร์ที่ลี้ลับศาสตร์หนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเรียกกันว่าคุณไสยหรือว่าไสยเวทมนต์ดำนั่นเองค่ะ เรื่องราวจะอัศจรรย์แค่ไหน ต้องไปถามอาจารย์วิทย์ค่ะ
เรื่องราวของไสยเวทนะครับเป็นเรื่องราวที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับเรื่องราวที่ปู่ย่าตายายได้เล่าสืบทอดกันมาถึงพิธีกรรมอันพิสดารอย่างอัศจรรย์นะครับเรื่องราวเหล่านี้มีทั้งฝ่ายดีและก็ฝ่ายไม่ดีสามารถที่จะมุ่งร้ายทำลายข้าศึกศัตรูหรือว่าคู่แข่งได้แล้วก็สามารถที่จะสนับสนุนให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองได้เช่นกันเรื่องราวของไสยเวทจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเราไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยครับ
ไสยศาสตร์ถือเป็นศาสตร์ลี้ลับของอินเดียมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์และมีทั่วโลก แม้กระทั่งในยุคปัจจุบันนี้ แม้รูปแบบจะแตกต่างกันแต่ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการทำอันตรายต่อผู้คนด้วยวิธีลี้ลับ ตามลัทธิไสยศาสตร์เกิดขึ้นมาก่อนพุทธกาล ในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ไตรเทพในลัทธิพราหมณ์ได้แบ่งไสยศาสตร์ออกเป็น4ประเภทคือ ฤคเวทเป็นคำฉันใช้สำหรับสวดมนต์สรรเสริญพระเจ้า ยชุรเวทเป็นคำร้อยกรองใช้สำหรับท่องบนเวลาบวงสรวงบูชาพระเจ้า สามเวทเป็นคำฉันใช้สำหรับทำพิธีถวายน้ำโสม อาถรรพ์เวทเป็นคัมภีร์ประกอบด้วยเวทมนต์คาถาเรียกผีสางเทวดาให้ช่วยป้องกันอันตรายให้ และมีการแก้อาถรรพ์ทำพิธีสาปแช่งให้เป็นอันตรายได้ด้วย แต่เนื่องจากพิธีกรรมที่ถูกจำกัดให้อยู่ในหมู่พราหมณ์และการปฏิบัติกับคนต่างวรรณะในเชิงดูถูกเดียดฉัน คัมภีร์ของศาสตร์ที่เนื่องด้วยพระศิวะเหล่านี้ต่อมาภายหลังจึงสูญหายไป และต่อมาเมื่อพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น คัมภีร์ภาษาบาลีจึงได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพในความศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบเดียวกัน และการใช้คัมภีร์บาลีของเถรวาทแทนสันสกฤตจึงเกิดขึ้นและเป็นที่แพร่หลายในเขมรและไทย ในขณะที่สัญลักษณ์และศัพท์ต่างๆที่เคยใช้กันมาอย่างคุ้นเคยจากสันสกฤตและศาสตร์ของพราหมณ์สายไสวะยังได้รับการยกย่องนับถือเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เกิดการผสมผสานเป็นไสยศาสตร์แบบไทย ซึ่งแตกต่างไปจากไสยศาสตร์แบบเขมรหรือคุณไสยมนต์ดำมนต์ดำเขมรและอินเดียประเทศต้นตำรับอย่างสิ้นเชิง ในที่สุดไสยศาสตร์ได้เข้ามาผสมผสานกับความเชื่อเรื่องผีของบรรพบุรุษไทยอย่างกลมกลืนพิธีกรรมทางไสยศาสตร์นั้นจะบรรลุผลได้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขของพิธีกรรมทั้งหมดได้บรรลุ สิ่งนี้อาจเรียกได้ว่าเป็นการควบคุมคุณภาพของผู้ประกอบพิธีกรรมตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ โดยมีการแบ่งแยกที่ชัดเจนระหว่างผู้ประกอบพิธีหรือคนใน และผู้อื่นที่เข้าร่วมพิธีหรือคนนอก ยิ่งพิธีกรรมที่มีความศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่ ช่องว่างและเงื่อนไขที่แบ่งแยกระหว่างคนในและคนนอกยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นเท่านั้น พร้อมกันนั้นคือความลึกลับที่คนในเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าใจ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดของไสยศาสตร์คือการร่ายมนต์หรือคาถาของผู้ประกอบพิธีซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องทำให้ได้จังหวะพอดีกับขั้นตอนต่างๆตลอดพิธีกรรม ไสยศาสตร์หากนำไปใช้ในทางที่ผิดก็เป็นไสยศาสตร์มนต์ดำแนวคิดในเรื่องการสาธยายมนต์นี้คือความเชื่อที่ว่าอักขระนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีวันสูญสลาย และมนต์ต่างๆที่ผู้ประกอบพิธีได้เปล่งออกจากปากของตนแล้วถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์สามารถยังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นได้ตรงตามวัตถุประสงค์ และหากเปล่งออกมาผิดผลกระทบก็จะกลับเป็นวิบากแก่ผู้สาธยายนั่นเอง หรือไสยศาสตร์มนต์ดำนั่นหมายถึงความเป็นมงคลต่างๆจะกลายเป็นอัปมงคล โชคจะกลายเป็นเคราะห์ และอำนาจที่ถูกใช้ไปเพื่อประทุษร้ายผู้อื่นหรือคาถามนต์ดำ อำนาจนั้นก็จะย้อนกลับมาประทุษร้ายผู้ร่ายเวทและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนในแง่ของไสยศาสตร์มนต์ดำ ไสยศาสตร์แทรกอยู่ในความเชื่อของคนไทยมาตราบนานเท่านานและแทรกอยู่กับความเป็นอยู่ของคนไทยตั้งแต่เกิดจนตาย เช่นการเสกทำน้ำมนต์ให้คลอดลูกง่ายสร้างบ้านใหม่ทำขวัญทำศพ ประเพณีไทยหลายๆอย่างล้วนแต่แทรกด้วยไสยศาสตร์ทั้งสิ้น
เรื่องราวของไสยเวทมนต์ดำเนี่ยค่ะเรียกว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แต่แฝงด้วยความน่ากลัวนิดนึงอยู่นะคะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เชื่อเลยนะคะ ว่ามีเรื่องราวแบบนี้อยู่ในสังคมด้วย
ใช่แล้วละครับน้องคลาวเดียครับเรื่องราวของไสยเวทมนต์ดำเนี่ยเป็นเรื่องราวที่แม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายได้ในเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องศึกษาและก็ค้นคว้ากันต่อไป ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันมากับความศรัทธาที่ควบคู่กับสังคมที่ดำรงคงอยู่กันต่อไปนั่นเองนะครับเรื่องราวของไสยเวทมนต์ดำนั้นเรายังมีเรื่องราวที่น่าค้นหาอีกมากมายช่วงหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับตัวจริงเสียงจริงของผู้ที่เล่นไสยเวทมนต์ดำครับ น้องคาเดียครับเรื่องราวของไสยเวทมนต์ดำนั้นเนี่ยมีสืบทอดกันมานานแล้วนะครับแต่ว่ารากเหง้าของเขานั้นมาจากลัทธิพราหมณ์สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมมีตัวจริงเสียงจริงของผู้ที่ได้ศึกษาไสยเวทมนต์ดำซึ่งร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเขามีชื่อเสียงปัจจุบันนะ อาจารย์ท่านนี้ได้ปรับเปลี่ยนจากมนต์ดำมาเป็นไสยเวทสายขาวแล้ว เอารัตนตรัยมาเป็นที่ตั้งกับตัวเขานี่นะครับจะพาน้องคาเดียกับท่านผู้ชมนั้นไปติดตามชมเรื่องราวของเขาครับ
แหมตื่นเต้นเลยค่ะอาจารย์วิทย์แค่ฟังเนี่ยก็อยากจะทราบแล้วนะคะว่าท่านเนี่ยเป็นใครแล้วก็มีเรื่องราวความเป็นมายังไงเอาเป็นว่าคเดียว่าเราไปชมพร้อมๆกับคเดียและอาจารย์วิทย์กันเลยค่ะ
ผมบวชเป็นเณรมานาน 26 ปีกว่า 27 ปีกว่าเลยครับ ก็ได้ศึกษาทางสายพระเวทมาก็มีชื่อเสียงโด่งดังสมัยก่อนเขาเรียกหลวงพ่อเณรแอร์ไปอยู่เขมรกรุงพนมเปญเขมรพระนครวัดนครธมมา6 ปี 4 เดือนไปเรียนวิชากับอาจารย์ โซอาจารย์โฮนันดีแห่งยอดอาจารย์เขมรแล้วก็พ่อก็สายถ่ายทอดให้แล้วก็ไปเรียนวิชาอาจารย์แขกอาจารย์เฮงกึ่งแห่งยอดอาจารย์แขกแล้วก็ไปเรียนวิชาอาจารย์พม่าอีกเรียนทางด้านโหราศาสตร์และไสยศาสตร์แต่ก่อนฮะผมบวชเป็นเณรนานอายุมากแล้วนะฮะจะร่วม30แล้วทำไมไม่บวชเป็นพระผมบวชเป็นพระไม่ได้เพราะเราเล่นไสยศาสตร์นี่ตัวจริงเสียงจริงอะครับนี่บวชพระไม่ได้ก็มาโดนเจมตอนที่ย่างเด็กครับรู้เท่าไม่ถึงการ นะก็ไปชดใช้กรรมมาแล้วทีนี้ก็ศึกมาเอาออกมาเป็นฆราวาสก็ มาปฏิบัติธรรมมาเป็นแบบนี้ก็เป็นฤาษีเพราะไม่ผิดวินัยสงฆ์ก็มีอะไรแต่เราก็ถือศีลอยู่นะครับแล้วมีคุณธรรมนะครับของถึงจะขลังถ้ามีของดีขนาดไหนเราไม่มีคุณธรรม ไม่มีสัจธรรมไม่มีศีลธรรมมันก็ไม่ขลังเลยครับก็เป็นฤาษีก็ปฏิบัติธรรมเหมือนพระเลยครับปฏิบัติตัวอย่างนั้นนะครับผมก็ทำวัดเช้าวัดเย็นสวดมนต์ไหว้พระนั่งวิปัสสนา ทำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังไม่ใช่ทำอย่างธุรกิจเรื่องพาณิชย์นะครับ ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อคนเน็ตนับหน้าถือตาผม มาหาผมแล้วจะมีอะไรติดไม้ติดมือไปฉะนั้นเองเพื่อความเชื่อ สายขาวนี่ครับทำให้คนเป็นคนดีสายดำนี่เป็นทางมืดมนทำให้คนคุณใส ทำให้ เกิดความวิบัติ นะฮะ คนเราไม่เอาในเลขก็เอาที่คนไม่เอานิมนต์พระคาถาเลยครับสายดำนี้เป็น เรียกว่าเดรัจฉานวิชาที่ได้ศึกษามาเลยครับเป็นทางลบอ่ะครับเป็นบู๊กับบุ๋มอ่ะเหมือนโหราศาสตร์กับไสยศาสตร์เป็นของคู่กันมันก็แตกต่างกันสายขาวเนี่ยทำให้คนดีทำให้คนพ้นจากทุกข์
ครับ
สายดำที่เปรียบเสมือนให้คนแบบว่าทำให้เกิดเป็นเกิดความวิบัติการเสกหนังเสกตะปูการทำให้ฝังหุ่นฝังรูปฝังรอย การทำเสน่ห์เลขกลมนต์ขลัง หรือว่าการสักเสกเลขยันนี่อีกอย่างหนึ่งทำให้อยู่ยงคงกระพันชาตรีให้คาดแคล้ว ยิงไม่ออกแทงไม่เข้าฟันไม่เข้าเลยครับอยู่ยงคงกระพันชาตรี การปลุกเสกวัตถุมงคลหรือว่าทำกุมารทอง นะเรียกว่าสายดำ อย่างผมนี่เรียนเนี่ยทางด้านไสยศาสตร์มาเขาเรียกว่าเดรัจฉานวิชาอย่างเรียนเดรัจฉานวิชาก็ทำไปทางสิ่งที่มันเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่เป็นไปได้พุทธคุณการสวดพุทธคุณเนี่ยครับก็มีการเนี่ยปลุกเสกลงเลขลงยันในคาถาอาคมทำให้คนพ้นทุกข์อ่ะหนังโดนเข้าโดนของโดนเสน่ห์เลขกลมนต์ขลังแก้ไขครับ การถูกเมียน้อยเมียหลวงทำให้คืนดีหากันแผ่เมตตาจิตให้คนดีหากันอธิษฐานจิตให้คนดีให้กันคนดวงตกหนุนดวงชะตาเสริมดวงชะตาปั้นหุ่นให้ความเป็นคนรักกันผมเอาเทียนมาปั้นหุ่นเนี่ยเขียนชื่อเขียนนามสกุลวันปีเกิดใส่ในหุ่น
ต้องเริ่มยังไงบ้าง
เรียกจิตเรียกใจ ทำให้คนรักกันน่ะลองดูเลิกผานาทีว่าดวงดาวมันจะเข้ากันได้ไหมเป็นคู่กันไหมไม่ใช่ทำได้ทุกคนเมื่อไรได้ล่ะ
ถึงมาลง
มันคู่กันไหมเคยสร้างผสมบุญกุศลมาด้วยกันไหม มันอยู่ที่ดวงชะตาทุกอย่างอยู่ที่จิตหมดอ่ะในวิชาที่พ้นทุกข์จริงๆก็คือทางด้านธรรมการลงหน้าหน้าทองก็เป็นเมตตามหาเสน่ห์ เป็นขันสายขาวสิครับบางทีมันโดนเข้าโดนของโดนของในเดิมเป็นหนังเป็นตะปูออกแบบนี้ต้องถอดต้องถอนในตัวการรักษาโรคภัยเจ็บก็มีวิธีการหลายอย่างทางน้ำมนต์ก็มีทางน้ำมันก็ได้เหยียบเหล็กดงเหล็กแดงได้หมดนะครับแล้วแต่ รักษากระดูกแตกแข้งกระหักงูกัดหมาบ้ากัดได้เรียนมาได้ศึกษามา
คุยถึงมุมนี้แล้วเนี่ยอาจารย์
คนเราเกิดมาต้องมีความเชื่อถ้าไม่มีความเชื่อก็ไม่ใช่คน บางคนเชื่อเรื่องการศาลพระภูมิเจ้าที่บางคนเชื่อเรื่องคาถาอาคมบางคนเชื่อเรื่องการสักเสกเลขยันต์ บางทีการเชื่อการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตามีความเชื่ออายุก็มากแล้วรู้จักสัจธรรมแล้วสิ่งไหนผิดศีลผิดกฎหมายจะไม่ทำเป็นเด็ดขาดก็มีวิธีการก็ ช่วยเหลือคนให้พ้นจากทุกข์คนเราเกิดมาต้องมีความเชื่อแต่เชื่อทุกสิ่งอย่างจะอย่าไปเชื่อสิ่งงมงายเชื่อสิ่งที่มีเหตุมีผล
ให้เขาคิดว่าไงบ้าง
เชื่อสิ่งที่มันเป็นไปได้คนเรามีศีลอย่างเดียวมันยิ่งกว่าอะไรอีก
ครับในมุมของ
ตักบาตรทำบุญอุทิศกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร เวรกรรมมันมีจริงทุกวันนี้จะสิ่งที่ชั่วจะไม่ทำเป็นเด็ดขาดสำหรับตัวเองนะครับนะ พวกที่ว่าเดินทางผิดก็ เลิกลดละเสีย คนเราอยู่ในศีลธรรม ไปไหนก็ไม่อดตาย ถ้าโดนของร้ายแรงนะครับหรือว่าแบบว่า หลงรูปหลงนาม หลงเสียงหลงรูกูมีกับหลงเสน่ห์เล่ห์กลมนต์ขลังอีกอย่างหนึ่ง มันหลายอย่างการโดนของเนี่ยโดนแบบไหนต้องรู้ด้วยโดนทางเวทมนต์พระคาถา โดนมากหรือโดนน้อย บางทีเขาโดนฝังหุ่นฝังรูปฝังรอยไปใช่ไหมจะนั่งทำยังไงถึงมันให้หายอ่ะบางทีโดนเข็มทิ่มแทง เบ็ดทิ่มแทงแบบนี้สมมุติเรื่องเลย เข็มทิ่มแทงใช้เข็มทิ่มแทงแทงหุ่นมันเจ็บปวดแทงที่นี่ไปเจ็บปวดที่อื่นแล้วเนี่ย เข็มเนี่ยแทงหุ่นเนี่ยบริกรรมแทงหุ่นเนี่ย บางทีเอาหุ่นเอาเข็มนี่เข้าตัวเองก็ต้องถอนยังไงทำยังไงเมื่อโดนของมาเนี่ยแต่วันที่เกิดมานั่งทำให้มันหายจากอาการที่เป็นอยู่อ่ะ เหมือนตีตะปงตีตะปูตอกลงผีไว้แล้วจึงถอนยังไงถอนที่ของออกก็หายแล้วเอาอันนี้ก็ เอาหุ่นออกก็หายแล้วบางคนการสะเดาะโซ่สะเดาะทวนนี่ครับเอ๊ะทำไมเณรแอร์ติดคุกทำไมไม่สะเดาะเคราะห์ลงหุ่นหายตัวมาได้อันนั้นเป็นเวรกรรมของเณรแอร์นะครับนะแต่ว่าวิชาสะเดาะโซ่ทอนมาทวนนี่มีจริงอย่างวิชาอาคมไสยศาสตร์เป็นช้าเหมือนไฟไหม้กองแกบ อยู่ที่การกระทำนะครับแต่เมื่อหมอมดหมอผีมันเยอะจริงๆในประเทศไทยแต่มันยัง มีจริงบ้างปลอมบ้างคนเราทำความชั่วมันไวนะเหมือนแก้วเนี่ยก็จะทำเป็นแก้วมันยากทำแต่ความดีสิ่งนี้บาปกรรมจะไม่ทำเพราะไปอยู่ข้างในนั้นนานแล้วก็รู้แล้วจะทำเป็นยังไง
เป็นเรื่องราวที่คาดไม่ถึงเลยนะคะ ว่าจะมีอยู่ในโลกใบนี้ค่ะ และยิ่งเป็นโลกยุคโลกาภิวัตน์ที่มีวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าถึงขีดสุดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเหล่านี้ก็ยังอยู่คู่กับโลกใบนี้ค่ะแหมแค่คิดก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะอาจารย์วิทย์
ใช่แล้วครับน้องคลาวเดีย คนที่ร่ำเรียนไสยเวทมนต์ดำมาเนี่ยก็เพื่อที่จะมาช่วยเหลือ งานของตัวเองให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนั่นเองนะครับซึ่งมีทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายขาวแล้วก็ฝ่ายดำก็เหมือนกับเรื่องราวของดีสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ไม่ดีมาลบล้างกันนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมาพ่ายแพ้ในเรื่องของคุณงามความดียิ่งถ้าตัวของเขานั้นมี พุทธรัตนตรัยอยู่ในจิตใจ บุญบารมีต่างๆซึ่งอยู่ฝ่ายดีนั้นก็จะปกปักอภิบาลรักษาคนที่กระทำดีมีศีลธรรมให้รอดพ้นจากพยันตรายเหล่านั้นไปได้นั่นเองนะครับ และก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ควบคู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานรายการศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับยังมีเรื่องราวให้ท่านผู้ชมได้ติดตามและก็สืบค้นกันอีกมากมายเลยทีเดียวในช่วงหน้ารายการศรัทธาปาฏิหาริย์จะพาท่านผู้ชมกับน้องคาเดียไปดูชีวิตของบุคคลที่ต่อสู้ชีวิตนะครับเราไปเป็นกำลังใจให้เขาเหล่านั้นครับ
หากสวรรค์มี ตา ช่วยมาลิขิต
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกันนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ รายการศรัทธาปาฏิหาริย์ก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวต่างๆ จากหลายแง่มุมนะคะของบุคคลที่ต่อสู้ดิ้นรน รวมถึงบุคคลที่ทำความดีและไม่หวังผลตอบแทนค่ะ
ครับแล้วเราไปเป็นกำลังใจให้พวกเขาเหล่านั้นพร้อมกันนะครับ
บนทางเดิน ที่ฉันเลือกเดิน ก็คือเส้นทางแห่งชีวิต จะยืนจะล้มสุดแต่พลม
จริงๆแล้วเนี่ย ผมตั้งใจจะทำแค่ปีเดียวนะครับตั้งใจทำบุญให้คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอเราทำแล้วเนี่ยแล้วเราเอาวิกเนี่ยไปมอบให้คนป่วยเนี่ยเราได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นความสุขได้เห็น บางสิ่งบางอย่างที่เขาแสดงออกมาให้เห็นว่าเขาดีใจหรือเขาแบบได้กลับไปใช้ชีวิตปกติเรารู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับวิกตรงเนี้ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยเราทำไปมอบให้กับผู้ป่วยที่ยากไร้ตามโรงพยาบาลนะครับก็อันนั้นเนี่ยคือผู้ป่วยก็สามารถที่จะไปยืมใช้ได้นะครับแล้วก็พอหายแล้วเนี่ยก็นำกลับไปคืนถ้าเกิดสมมุติว่าเอาไปใช้แล้วมันมีการชำรุดบ้างหรือจะต้องซ่อมอะไรเงี้ยก็ส่งกลับมานะครับแล้วเราก็จะซ่อมให้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ทำจำหน่ายให้กับผู้ป่วยที่เขาพอมีกำลังซื้อในราคาถูกนะครับ
ให้คนได้เห็น ให้โลกได้รู้ที่รออยู่ ก็คือความจริง
เพิ่งครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ ตัดสินใจเลี้ยงผมมาประมาณ 2 ปีกว่า เพื่อมาบริจาคค่ะ ก็อยากทำบุญก็ดีอ่ะแบบว่ายังไงอะเราช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีเขาขาดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเติมเต็มให้ชีวิตเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ทำความดี ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด และทำกันได้ ก็โลก
ดีใจนะคะที่แบบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วย มีความรู้สึกมั่นใจขึ้นดีรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ผมเราก็ได้นำไปใช้ประโยชน์ อย่างมากที่สุด
สวรรค์มีตา ช่วยมาลิขิต ให้ชีวิต
ก็ถ้ายังมีผู้ป่วยอยู่ก็ยังทำต่อไปถ้ายังมีผู้อยากบริจาคอยู่ก็ยังคงทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าคือเราก็ได้เห็นประโยชน์ของเส้นผมก่อนที่มันจะกลายไปเป็นขยะเราก็มาทำประโยชน์ซะอย่างน้อยคือเราก็ได้สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ป่วยนะครับ
ที่ทำด
เรื่องราวอัศจรรย์ลี้ลับ
ี
ยากแก่การพิสูจน์ รวมถึงเรื่องราวของบุคคลต่างๆนะคะที่ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะดำรงอยู่ในสังคมนี้ในยุคโลกาภิวัตน์ รายการศรัทธาปาฏิหาริย์ของเรานะคะก็จะพร้อมที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้สู่สายตาคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วครับน้องคลาวเดียและท่านผู้ชมถ้ามีเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวของชีวิตบุคคลในสังคมที่น่าสนใจท่านผู้ชมสามารถที่จะส่งเรื่องราวเหล่านั้นมายังรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ได้ที่ตู้ปน99 บางซื่อกรุงเทพ 10800 นะครับทางรายการของเราก็จะมีของที่ระลึกส่งมอบถึงมือท่านผู้ชมอย่างแน่นอนและท่านผู้ชมท่านใดเมื่อมีศรัทธาปาฏิหาริย์ย่อมเกิดขึ้นกับตัวท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมวิทย์ รัตนโกสินทร์ครับ
คลาวเดีย จักรพันธุ์ ณ อยุธยาค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ